你不要哭哭啼啼过一生，一定要欢欢喜喜过一生。啊，虽然是人人的看法不同，啊，总归是可爱的人生。得意的时候要抬起了头，失意的时候也不必烦忧。安安乐乐地度过难关，安安乐乐地度过难关。啊，可爱的人生，可爱人生，让我来祝福你的人生。你不要痴心妄想过一生，一定要脚踏实地过一生。啊，虽然是人人的想法不同，啊，总归是可爱的人生。只要是一双手不怕吃苦，只要是经得起暴雨狂风。说说笑笑地度过难关，说说笑笑地度过难关。啊，可爱的人生，可爱人生，让我来祝福你的人生。你不要哭哭啼啼过一生，一定要欢欢喜喜过一生。啊，虽然是人人的看法不同，啊，总归是可爱的人生。得意的时候要抬起了头，失意的时候也不必烦忧。安安乐乐地度过难关，安安乐乐地度过难关。啊，可爱的人生，可爱人生，让我来祝福你的人生，人生，人生。
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะคุณทองเจือ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพลอยครับ
นะคะ
ก็พบกันอีกทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะ ส่วนวันเสาร์เนี่ยคุณพลอย
ค่ะ
18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
ค่ะวันอาทิตย์ล่ะคะ
นะครับ 10 โมงถึง 11 โมงปกติย้ายมาจากกลางคืนแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มาเป็นกลางวันครับ
เป็นกลางวันแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ค่ะ จะเป็นเจ้าของแล้วค่ะ
ไม่
กำลังจะให้เทคโอเวอร์ไปค่ะ
ครับก็มาแล้วฮะ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังเรื่องน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพจากประเทศแคนาดาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกๆขวดที่นำเข้ามาจำหน่าย เรานำเข้ามาจากประเทศแคนาดาทั้งขวดนะครับ
อันนี้นะคะ
ครับ รวมถึงสลากข้างขวดที่เป็นภาษาไทยก็ติดมาจากประเทศแคนาดาเหมือนกันครับ
ค่ะ
น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพเนี่ยฮะมีหน้าที่ขจัดและขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย เพราะวันๆเราไม่ทราบว่าทานอะไรลงไปบ้าง
ใช่ค่ะ
สารตกค้างต่างๆเนี่ยฮะน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพมีหน้าที่ขจัดและขับสารพิษที่ตกค้างร่างกาย ปรับสมดุลร่างกายนะฮะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อันนี้ ผู้สูงอายุ
ก็ทานได้
ดื่มได้ ค่ะ
เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดีไม่มีผลกระทบข้างเคียง
ค่ะแล้วก็ชาวอิสลาม ท่านที่เป็นอิสลามก็
ก็ สามารถทานได้ครับ
ได้นะคะ
เพราะว่าน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพเนี่ยเด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี ไม่มีผลกระทบข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ทุกๆขวดที่นำเข้าอย่างที่เคยเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับนำเข้ามาจากประเทศแคนาดานะครับ
ค่ะ
คนเราเนี่ยต้องดูแลร่างกายของเรานะครับ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ดูแลนะครับ <laughs> เพราะบางทีเราพึ่งหมอก็อาจจะช้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เราต้องเริ่มดูแต่เนิ่น
ตัวนี้เป็น ตัวช่วยเสริมเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น
ๆช่วยเสริม ครับครับ
นะคะ ไม่มีจำหน่าย
นะฮะ ตามห้างสรรพสินค้าเพราะว่าของทีมงานของผมเนี่ยฮะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีจำหน่าย บริการส่งถึงบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหรอคะค่ะ ขวดเดียวก็ส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะใช่ไหมคะคุณทองเจือ
ครับ ครับคนเดียวก็ส่งครับ
ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะคุณทองเจือ
ตัวใหม่
ช่วยค่ะ เป็น ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่
ครับ
ซึ่ง พลอยคิดว่าดีมากๆท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
คุณทองเจือช่วย เรียนท่านผู้ชมหน่อยสิคะว่ามันดียังไง
ครับ น้ำผลไม้ขออภัยดีคอนแทคนะฮะสำหรับสายตาโดยเฉพาะหลายๆท่านอาจจะ
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นเท่าที่ควรคือมันตัวใหม่นะฮะสำหรับสายตาเราโดยเฉพาะคนเราเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
หากเป็น ดวงตาคือหน้าต่างในการหาเงินนะครับ
ใช่ค่ะ
บางทีดวงตาเราไม่ดีมองอะไรฝ้าฟาง
มันไม่ใช่หาเงินอย่างเดียวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มันก็ยังเป็นสื่ออะไรอีกหลายๆอย่าง <laughs>
ครับนะฮะ ถ้าหากท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเนี่ย
ค่ะ
ดีคอนแทคครับนะฮะ
ค่ะ
ดีคอนแทคช่วยได้มากๆเลยนะครับ อยากจะให้ทุกๆคนเริ่มก้าวแรกกันนะครับ
อือฮึ
เริ่มก้าวแรกอย่ามัวแต่ผัดวันโน้นไปวันนี้จะเอามาทานดีไหมวันนั้นอย่านะฮะเพราะดวงตาสำคัญต่อการดำรงชีวิตมากเลยจริงๆนะครับ
ค่ะ บางทีเนี่ยคุณทองเจือ สมัยเนี้ยเล่น
เกม
คอมเล่นเกมเล่น
เกมฮะ
อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากเนี่ยสายตามันพร่านะคะ
ครับถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาก็อย่าลืม
ใช่ค่ะ
นึกถึงดีคอนแทคนะครับเหมาะฮะเหมาะสำหรับผู้ที่มีสายตาสั้นเทียมนะคนเรามีสายตาสั้นเทียมแล้วก็สายตาสั้น
ดีคอนแทค ใช่ค่ะ อ่าฮะ
สายตายาวเอียงนะฮะผู้ที่ใช้ คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆเนี่ยสายตาจะแห้งนะฮะคุณพลอยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
บางทีต้องไปใช้อะไรนั่นน้ำตาเทียมใช่ไหมคะแต่ถ้าท่านทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยช่วยได้ค่ะ
น้ำตาเทียมนะฮะ ช่วยได้ครับหรือผู้ที่ใช้มือถือนานๆ
นะคะ อือฮึ
นะครับจอ เล่นคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย
ใช่ค่ะกดติ๊ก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 อย่างเงี้ยค่ะ
มีส่วน ครับ ให้ดีคอนแทครับใช้ท่านนะดีดีดีมากๆสำหรับผู้สูงอายุก็ดีนะครับผู้สูงอายุเนี่ยมีสายตาฝ้าฟางมีแนวโน้มน้ำตาไหลเมื่อเห็นแสงจ้าๆบางทีน้ำตาไหลได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับเหมาะสำหรับผู้มีสายตายาว สายตาเสื่อมวุ้นในตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบ
ค่ะ
ต้อหินนะฮะก็ใช้ได้นะฮะต้อหินต้อเนื้อแล้วก็ต้อลม
ค่ะอันนี้ติดต่อที่คุณทองเจือโดยตรง
ก็ ครับ
ยังไม่มีวางขายนะคะ
นะตอนนี้ยังไม่ขายแต่ต่อไปก็ต้องเริ่มนะฮะ
ค่ะต่อไปค่ะแต่ช่วงนี้ถ้าท่านสนใจนะคะ
ครับ
สุขภาพตาของท่านนะคะก็ติดต่อที่คุณทองเจือตามเบอร์โทรศัพท์
ครับ
ที่ขึ้นอยู่นะคะค่ะซึ่ง คงจะรู้จักคุณทองเจือมาหลายปีแล้วอะค่ะนะคะค่ะ
ก็ <laughs> ก็เรียน ครับก็สั่งซื้อเบอร์ที่ขึ้นอย่างที่คุณพลอยแนะนำนะฮะ
นะคะ ค่ะ ที่ข้างล่างเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็พร้อมกันค่ะ คุณทองเจือจะขับกล่อม <laughs> เพลงเพราะๆ
ครับฟังเพลงเก่าๆแบบโบราณนะ
ให้ท่านฟังนะคะค่ะแต่คนยังไม่โบราณนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะนะคะแล้วเราก็ ให้ท่านผู้ชมไปฟังเพลงของคุณทองเจือดีไหมคะ
ครับไปฟังเพลงที่ผมร้องแล้วกันเนาะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
จุดธูปสาบานหน้าศาลเพียงตาขอสาบานไม่ว่า จะไม่หารักมาคู่ใจ ชาตินี้พ่ายแพ้แพ้อย่างสิ้นเชิงชาย คนรักมีคู่ใหม่เปลี่ยนใจไม่หวนคืนมา ชาติหน้าถ้ามีหลีกหนีให้ไกล หนีจากคนใจง่ายให้ไกลจากโลกมารยา จะไม่ขอช้ำช้ำอย่างที่ผ่านมาบทเรียนนี้มีค่า พอราจนชั่วชีวัน
ยกมือกราบไม่ทราบแต่ขอสลัง ให้ผู้ชนะ เขาสนุกสุขสันต์ส่วนคนที่แพ้ เพราะเขาไม่ต้องการมันแสนทรมานสมสารยิ่งกว่าใคร ตัดใจไม่คิดหักจิตไม่เคืองขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มกาย สระรักนี้หนีจากห่วงอบายเกิดชาติหน้าฉันใดจะไม่รักใคร อีกเลย ตัดใจไม่คิดหักจิตไม่เคืองขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มกาย สละรักนี้หนีจากห่วงอบายเกิดชาติหน้าฉันใดจะไม่รักใคร อีกเลย
ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง ทั้งความสาวสดเพลิดพริ้ง ที่อิงห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอ รักที่เพิ่งจะได้ แทบไม่มี ขอใจที่จริงให้ยิ่งบ้าง ลับตาเธอพูดทากทางว่าฉันง่ายไปลานตัดเยื่อใยไมตรี ก็คนอย่างเธอ หรือจะมาปราณี หา จไม่มีวันเจอ หรือคงมีใคร ที่งามล้ำเลือกว่าเธอจึงชื่อชา มิเคยมาปรนเปรอ ใจรักฉันเองที่มีภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธอช่างโหดร้ายเหลือเกิน น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขาเด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลิน ก็อ่อนเดียงสา สมน้ำหน้า เหลือเกิน ที่มัวเพลินคำยอ น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้ม ถูกเขาเด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลิน ก็อ่อนเดียงสา สมน้ำหน้าเหลือเกิน ที่มัวเพลินคำยอ